ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับพี่น้องครับ กสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวลูกคอกและก็ งัวไทย อ่ามาแบ่งปันพี่น้องครับพี่น้องครับงัวลูกคอกผมก็มีสองคมผมมาแบ่งปันพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียนกันด้วยครับพี่น้องครับ ผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับตัวใดจุดใดมองไหนมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยเด้อครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าตัวนั้นจุดนั้นบ่มีตำหนิตัวใดรุ่นทองก็สิบอกว่ารุ่นทองให้ตัวใดประกันทองก็สิบอกประกันทองให้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าขอเข้าขายความจริงใจครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมเน้นย้ำทุกคลิปครับพี่น้องครับถ้ามั่นใจ ว่าจะของซื้อได้อยากได้อีหลีปรึกษากันให้ดีภายในครอบครัวเห็นดีนำกันแล้วโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับถ้าบ่เห็นดีนำกันก็บ่แนะนำให้ซื้อเด้อครับพี่น้องครับ อ่า บอกง่ายๆก็อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันแหละครับพี่น้องครับถ้าภาษาไทยก็ว่าอย่าโกหกกันครับถ้าตกลงกันแล้วก็คือเอาถ้าไม่ชอบก็บอกผ่านครับพี่น้องครับอ่ะบัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับ มื้อวานลงคลิปไปก็มี เอฟ ซี ถามแยกมาเดี๋ยวมื้อนี้ สิเปิดเป็นแยกให้ก้อนกลุ่มนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนั่งยังสิร่วมยอดให้ครับพี่น้องครับ อ่ะมาเมืองชุดสามตัวกันนะครับพี่น้องครับชุดสามตัวนี่ประกอบด้วยแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกเลยครับนี่ตัวแม่เพิ่น นี่ตัวแม่งัวลูกแรกแม่บ่สูงหลายเลยครับพี่น้องครับแม่เม็ดแน่ๆไปหาเม็ดสิบนี่บ่เกินนี่ครับพี่น้องครับอย่าสะเข้าใจว่างัวสูงนะครับพี่น้องครับแม่ก็โตบ่ใหญ่งัวไทยแท้ครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่หาหกเดือนนี่ตัวลูกสาวตัวเลี้ยงขางนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับยืนคู่กันนี่ครับแม่รุ่นทองนะครับ แล้วก็ตัวผู้อ่า ลูกผสมบามัน อายุเจ็ดเดือนนี่ครับสามตัวนี่ครับพี่น้องครับ สามตัวนี่เอาไป ในราคาหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องครับนี่ราคาแยกมาแล้วครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับสนใจก็โทรตามเบอร์ผมเก้าไว้นะครับพี่น้องครับอ่าบัดนี้มาเมืองชุดที่สองเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกลูกสาวอยู่หาหกเดือนเช่นกันแม่รุ่นทองนี่ตัวแม่เพิ่นแม่ก็บ่ได้สูงหลายครับอันนี้ผมบอกความเป็นจริงเพื่อบ่เปรียบผู้บริโภคครับแม่กับเม็ดแน่ๆไปหาเม็ดสิบนี่ครับพี่น้องครับ นี่ลูกสาว ลูกสาวตัวเหลี่ยมๆนี่ครับตัวนี้ นี่ครับลูกสาว อ่าสำหรับโคมนี้ เอาไปหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับถ้าแยกครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้องยก เพื่อว่าเป็นการสับสนครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีที่พ่อแม่พี่น้องยกด้วยครับพี่น้องครับ เอาไปหมองขายเลยครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าพันบาทครับ ส่งฮอดบ้านหอดซองถ้าท่าน สามารถเดินทางมารับเองได้ มาหอดคอกผมผมมีราคาพิเศษให้ครับพี่น้องครับให้เข้าใจกันตามนี้ครับพี่น้องครับเดินทางมาได้ก่อนสิเดินทางมา ก็โทรมาหาผมก่อนหรืออยากวิดีโอคอลมาชมตัวจริงก็ได้ท่านใดอยู่ไกลบ่สามารถเดินทางมาแต่ว่าอยากวิดีโอคอลมาชมงัว ก็โทรเบอร์ไลน์ผมมาได้เบอร์ที่ผมกล่าวไว้แล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าก่อนสิไลน์มาเนี่ยก็ต้องโทรมาบอกผมกันเด้อครับพอไลน์ผมมันบ่เด้งบ่แจ้งเตือนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันนี้เสียเป็นสองคลิปเพื่อเอาครับคลิปที่สองสิเป็นงัวลูกคอกครับพี่น้องครับเป็นหยังจังเหตุสองคลิปผมสิบอกเหตุผลหลักๆเลยครับช่องผมนี่ช่องน้องใหม่ ช่องบ่ดังคนติดตามกับบ่ทันหลายคนเมืองคลิปกับบ่ทันหลายครับพี่น้องครับเพื่อลงงัวไปหาหัวโคมคลิปเดียวรวดกะคนเข้าไปเมืองต้นคลิปท้ายคลิปกับบ่เมืองประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับผมก็เลยเฮ็ดเป็นสองคลิปครับอีกอย่างมันก็มีทั้งราคายกราคาแยกถ้าไปเฮ็ดเป็น อ่าคลิปเดียวร่วมกันนี่มันสิสับสนไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ แยกกับราคาที่น้ำเลี้ยน ยกกับราคาที่น้ำเลี้ยนนะครับพี่น้องครับโทรมาสอบถามผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ